สวัสดีครับพี่น้อง แพรว่าแกงเห็ดเฟียงใส่ผักติ้ว เห็ดเผิ้งบ่มีบ่แม่
บ่ พ่อบ่ทันได้ออกเดะ
เด้ ว้าว เห็ดเฟียง เห็ดฟาง ใส่ผัก ใส่ผักติ้วส้มๆครับผม มากินนำกันครับพี่น้อง แซ่บคือกันเห็ดเฟียง คนแจ่วพริกผงจ้ำพี่น้อง มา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 สวรรค์บ้านนาครับผม
สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋ามากินข้าวนำเพชรจ้าเอากินโอ้ยของร้อน
ไอ้เรียบ่กินข้าวกับแม่บ่
อืมของร้อนแกงเห็ดเฟือง แกงเห็ดเฟืองใส่น้ำยานางอืมข้าวข้อยร้อนโอ้ติดมือข้อยมาพี่น้องอืม
อิหยังแม่
ข้าวร้อน
ก็เขาหนึ่งมาใหม่ๆสวัสดีครับเด้อครับ พี่น้องทุกผู้ทุกคน ครับหนูมาแค่ว่าแกงเห็ดเจียวเจียวจะหน่อยเป็นคนเจียวบ้าว่างก็จะต้ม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 น้ำปลาต้มน้ำปลาต้มต้มข่าต้มข่าเสียงไก่ฮ้องนะพี่น้อง
มีกูบอกเจ้าว่าหยัง
เห็นไก่อยากกินต้มไก่กินหมดนั่นเอาตัวน้อยก็ได้ว่าซั่น
จั่งใดไป อั่นเวียมาแต่ อั่น ร้านค้าจั่งใดไปนำแหน่ซั้น
หลาน
ไปหาเนเน่ซั้น
นี่นี่บ่ทันตื่นเนี่ยน้องมาเลิกปลุกเอา
เพิ่น อั่น ในบ้านเพิ่นย้านแต่มันไห้เพิ่นว่าบ่ต้องบ่ต้องไปดอกลูกมันสิไห้ซั้นเพิ่นว่าไปไปซั้นก็เลยเอามานำให้เกิบเอื้อยไปคู่หนึ่ง
ใจดีเดียใส่เกือบเบี้ย
เอ้อ
ใจดีเดีย
อืม
ให้ไปหลายคู่แล้วนี่นี่ใช้บ่ได้
ใส่ทุกคู่ที่เอื้อยให้ไป
อืม
แต่เอื้อย
มีคู่ไหมไหม
อืม
นี่นี่ให้
เอื้อยซื้อมานั่นเอื้อย
ง่ายเกิน
บ่แม่น
ครับ
แม่เป็นคนมักซื้อเกิบให้ลูกแหมแม่เป็นคนมักซื้อเกิบให้เนเน่เดะ
นี่ก็ รัดนี่แต่หน่อยแต่หน่อยแพ้ว่ามันเป็นคนมักซื้อแต่หน่อยเอาเอา <laughs> นั่งดีดี อยากนอนอู่บ่นี่อยากนอนอู่บ่เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาให้
ไปโรงเรียนบอกคุณครูจั่งซี้บ่ได้เดะ กินน้ำบ่ลูก
มันไม่กินน้ำ
น้องต้องกินน้ำหลายหลายเดะ มื้อคืนเลือดดังออก อากาศมันร้อน
อยากนอนอู่บ่
เลือดดังออก แม่ แม่ซั้น เพิ่นย้าน
นอนบ่ไปนั่งโต๊ะพุ่นไปฮะสินอนอู่บ่
มันกินน้ำ
มีนมบ่หรอ
น้อง มื้อคืนน้องเป็นหยังเกาะ เลือดดังน้องออกบ่
จ้า
น้อง น้องย้านบ่ลูก
น้องยาน
น้องย้าน เลือดมันออกหม้องใดลูก
เรื่องมาออก
ไป ไปนอนอู่ไปลูกไป
ฮะมาเร็วมาเร็วหันพัดลมให้นี่เด้อ
เฮ็ดดีๆเฮ็ดดีๆเฮ็ดดีๆ
มาดิโต๊ะ
อ่ะ
มาเร็วเห็นบ่น้ำนมอยู่ไส
นมบ่มีดอก
ไปไปนอนอูไปนอนอูแม่ไปเอานมให้นะลูกกวางลูกเขาเนี่ยลูกกวนเปื่อยเปื่อยเอาห้องจนห้องจนพระธาตุห้องจนพระธาตุตกแน่นอนบ่ชมนมนี่นี่แป๊บนึงยังมึงข้าวเหนียววะ
กินข้าวเหนียวกินข้าวเหนียวบ่
อืมอันเด็ด
กิน
มีกินข้าวต้มป่ะ
กิน
อืม
กินข้าวต้ม
ข้าวต้ม
ข้าวแม่
เอากิน
โอเค
กินกินบ้างกินเม็ดเดียวเอาถือเอาถือเอา
เอาไว้ก่อน
เอาไปก่อน
ลงมา นี่นี่ก็ลงมาเอง ลงได้อยู่ เร็ว ขอบคุณค่ะแม่จ๋าก่อน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะลูกเด้อ
อืม ตาบ่
อืม
นั่นแหละครับบุกเฮ็ดน้ำซ่าส่งของเหรอส่งของมายังแวะไปเอาปลาอีก
สวยแม่แพ้แม่แพ้น้องอยากสวย
น่ากินของข้าวเดียวมันบ่ตึงเว้ย
อืม อันดอกมันบาน มันบาน
แล้วมาแซ่บบ่
มันบ่มีดอกตูมแหมพี่น้อง
ใส่ผักติ๋วมันแซ่บอยู่อะ
แกงหยังสั่งใส่ผักติ้วจ้ะ
มันออกเปรี้ยวๆนะ
อืม
เราบ่ต้องใส่บักขาม
มื้อนี้ส่งของให้พี่น้องเรา ส่งล็อตแรก ล็อตนี้ก่อน แล้วก็มื้ออื่นอีกล็อตหนึ่งเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า เพราะว่ามันต้องตากทีละล็อตทีละล็อตไป
ตามชื่อแต่ว่าก็สิมีตารางจอนี้จอนี้ก็ตัดรอบ
ผู้ใด ผู้ใดสั่งก่อน ผู้ใดสั่งลุนเนาะพี่น้องเนาะส่ง
อืม เพราะว่าปลาเราใช้ระยะเวลาตากเนาะลางเที่ยเพิ่นสั่งหลายอย่างแหมเพิ่นสั่งปลาสั่งเนื้อสั่งไส้กรอกเราก็ต้องแบ่งให้มันถูกอืม
อืม มันก็ต้องแบ่งเฮ็ด เพราะว่ามันบ่ได้มีแต่ปลา
อืมเราต้องบ่แม่นว่าสิเร่งเร่งเร่งใส่มันบ่แม่นนะ
เร่งมันบ่ได้ของดีเดะพี่น้อง
อืมปลาปลานี่มันต้องตากให้แห้ง
ข้าวต้มมัด
เราเฮ็ดงานเราถือคติว่า ง่าย แต่ไม่มักง่าย ง่ายก็คือเราเฮ็ดง่ายง่ายของเราเฮ็ดสบายสบาย
อีหลีเดะค่ะ
อืมบ่ต้องกดดันเจ้าของอะนะ
ถ้าคนออกมาซื้อปลาซื้อหยังซี้ก็จ้ะ ถ้ามาเร่งซี้น่ะ เฮ็ด เฮ็ดไปบ่เป็นพี่น้อง คนเพิ่นออกมาซื้อของซี้จั่งซี้
ค่อยๆเถอะ
อืมเธอเป็นคนเฮ็ด
ใจเย็นๆ
เธอเป็นคนเฮ็ดอิหยังที่แบบ เฮ็ดคือเฮ็ด
จ๋า อย่ากลัวไป ไปกันพี่น้อง ไปนั่นสิทอดปลาทูอีก แล้วกลางเหือก็กินบ่มึง
ย้านบ่อิ่ม
มันต้องดอก
อืม
ต้องเป็นวงกลมเนาะ
อืม อันนี้มันบานแล้ว
มันเหี่ยว
เหี่ยวคือหำเนี่ย
สวัสดีครับ ทำกูเหรอ
<laughs>
ทำข่อยมันตึง
<laughs>